พาราชู ไป เดินไปก่อน หืม
แพะปีศาจซาตาน
เออแพะปีศาจ เพ้นท์สวยนะ เหนื่อยเหรอลูก ไป โอ้ เป็นออฟฟิศเขานะครับ UTMB รถดัสเซียนะครับ สปอนเซอร์ หลักของงาน
ไม่จริงไหมอ้อ
ไม่ใช่
เฮ้
อุ้ย
Including taking out all the stuff.
จุดขึ้นอยู่บนยอดโกยศไปเมื่อวาน จุดที่ร่อนอยู่ สมาชิก หนังสือแมกกาซีนเทล โอ้ ตุ้ม
Je m'entraîne, tu sais, un jour je pas.
โอ้ โอ้ โอ้ทางนู้นทางนู้นฮะ มา ไปกับพี่นุกกันแหละ เราไม่ต้องหรอกเราอยู่ข้างนอก เจอมุมนั้นนะ ถ้าเจอ อะไรอะใหม่เขา อ๋อรับเข้าออกนี้อยู่ดีอะ ที่รับบิดนะครับ ไม่รู้ดิเดี๋ยวเนี่ยเดินไปดู โอเค
ใช่ไหมมาถึงเห็นบรรยากาศอย่างเงี้ย
เราไปเที่ยวอาบนวดไปแล้วก็ไปอีก
ได้ครับขอบคุณมาก
Are you sponsored by a brand? No. And which race are you doing? Oh, the UTMB.
ครับ
ตอนนี้ UTMB หมดเลย
ครับภูเก็ต
ผมด้วยแล้วกันครับ อันนี้
เอายังไงนะ เอาน้ำมันจากไขมันในเออ เอาเนื้อไก่มาจากไหนไม่รู้ไก่ที่ไหน ไอเออบอกว่าข้าวมันไก่
นั่นไงยอดสามอ่ะถ้าวันนี้คือยอดสามของเมื่อวานนะ ยังยอดสาม
ใช่
Like, do you think the shoes are comfortable?
Okay, light, comfortable,
Okay.
but I'm not sure because I never try
Running with it.
Yeah.
Okay. But
ดีครับ นี่เรามาช็อป Silver Skin นะครับ Silver Skin Silver Skin จะเป็นอุปกรณ์กันหนาว ของที่นี่ก็คือมันสามารถแนบเนื้อ เขาก็จะมีก็คือไม่ต้องใส่เสื้อผ้าอะไรเลย เขาแค่ใส่ตรงนี้ ใช่ ก็จะมีเขาก็จะบางมาก Skin
Camelback,
Silver Skin
la marque de l'hydratation, mesdames et messieurs.
That one.
Camelback que vous retrouvez dans la première ligne du
What they call. Okay.
salon.
นี่ของอาร์มไม่ใช่ ของอาร์มเช็คดีอาร์มใช่ไหม ว้าว
So I get your point.
มูจิคาเฟ่ Coffee โอ้ Coffee ร้านกาแฟที่มีนักวิ่งมา ชาโมนิ
Train or not. Of course. And Iran, I haven't seen any. Not like those.
Yes, sir.
16:30 in total.
มูจิ Coffee นะครับ คาเฟ่ที่ popular แห่งหนึ่งในชาโมนิส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าจะเป็นนักวิ่ง trail Take away.